รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากท่านพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้ามาโดยตลอด ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้ก็เข้า เดือน มีนาค่อนข้างจะปลายเดือนแล้วก็เมษา เดือนเมษายนเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะปล่อยปละละเลยไม่ได้เพราะอะไรเป็น วันที่ สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงมีพระสูติการ ในวันที่สองเมษายนและเมื่อวันที่สองเมษายน และพระองค์ก็ทรงมี อุปการะคุณต่อ ประเทศชาติหรือต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาและวัดวารามมาโดยตลอด ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นประสบกนิกร ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร วันที่สองเมษายนก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันทำบุญตักบาตร แล้วก็ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่ามาบวชเนกขัมมะ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมหรือว่าบวช สมณเณรบวชพระบวชเณร ก็เรียกว่าบรรพชาเป็นเชื้อสายเหล่ากอของสมณะสากยบุตรในพระพุทธศาสนาในวันที่สองเมษายนนี้นะฮะ โยมแล้วก็ช่วงนี้นะฮะ ที่ อุโบสถวัดหัวกระบือนี้ก็ญาติโยมท่านสาธุชนก็ยังหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธา มากราบมานมัสการปิดทองหลวงพ่อโตกันไม่ได้ขาดนะแล้วก็โยมในช่วงนี้ ที่หน้าอุโบสถมณฑลพิธีโยมจะเห็นได้ว่าเนี่ยองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์โยมบูชาพระประสาทประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทพรให้ญาติโยมท่านสาธุชน ได้ หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีโชคมีลาภกันมากมายมหาศาลฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมากราบ ขอโชคขอลาภองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะบริเวณมณฑลพิธีด้านหน้าอุโบสถตั้งแต่หน้าอุโบสถนี้แล้วก็มณฑลพิธีบริเวณด้านนอกอุโบสถก็ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอีกเช่นกัน แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยโยมโยมมาแล้วก็บูชาเนี่ยด้วย เครื่องสักการะบูชาดอกดอกกุหลาบเก้าดอกผ้าแดงนะธูปเทียนทองธูปเทียน เอาดอกไม้บูชาแล้วก็ผ้าแดงผูกท่าน เขาจะทำผูกที่กระบองผูกที่สายหลายจุดได้หลายที่ อธิษฐานโยม ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์โยมบอกมากราบบูชาแล้ว ได้โชคได้ลาภซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมา
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็ขอเชิญชวนมาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ